กรุงเทพมหานครก็คืนความสุขให้กับคนกรุงนะครับโดยการปลูกดอกทานตะวันเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กรุงเทพมหานครติดตามในช่วงตะลุยเมืองครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนำคณะนักเรียนโรงเรียนสตรีวิทย์ 2และประชาชนหว่านเมล็ดทานตะวันลงบนพื้นที่ว่างด้านหลังโรงเรียนสตรีวิทย์ 2ริมถนนประเสริฐมนูญกิจเขตลาดพร้าวซึ่งถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร
ที่สีเขียวจะเป็นสวนสาธารณะ ขนาดใหญ่คือ 10 ไร่ขึ้นไปนะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ ในหลายจุดด้วยกันการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการที่จะ ให้กรุงเทพมหานครเข้าไปในพื้นที่ที่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับที่ว่างเปล่าเพื่อให้ มีการ ทำให้เป็นพื้นที่สาธารณะในการที่พี่น้องประชาชนจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในทางใดทางหนึ่ง
พื้นที่แห่งนี้เป็นของบริษัทสยามประชาคารจำกัดเดิมเคยเป็นป่ารกร้างและเปี่ยวซึ่งทางบริษัทได้ยกให้กรุงเทพมหานครใช้ประโยชน์ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ โดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนปลูกต้นทานตะวัน10ไร่ปลูกพืชผักสวนครัวจำนวน4ไร่ทำนา1ไร่และพัฒนาเป็นแหล่งน้ำ10ไร่เพื่อประชาชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พื้นที่นี้ ส่วนหนึ่งเป็นบึงประมาณ10ไร่นะครับทั้งหมด25ไร่ส่วนหนึ่งเป็นบึงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะมีการทำ เกษตรผสมผสานนะครับและอีกส่วนหนึ่งประมาณ10ไร่จะมีการปลูกดอกทานตะวันซึ่งน่าจะออกดอกประมาณเดือนมกราคม
ทานตะวันที่ปลูกครั้งนี้จะออกดอกบานสะพรั่งได้ให้ได้ยนต์ชมประมาณต้นเดือนมกราคมปีหน้าเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวกรุงเทพมหานครเพื่อให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดยาวอีกทั้งยังเป็นการปรับภูมิทัศน์กับพื้นที่ให้มีความร่มรื่นสวยงามตามนโยบายของกรุงเทพมหานครในการสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานคร